สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะพบกันอีกแล้วนะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอที่สองแล้วนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะในช่วงที่มีโรคระบาดโควิดนะคะเราก็เรียนออนไลน์เนาะอ่าคลิปวิดีโอที่สองวันนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนนั่นเองนะคะอ่าหนึ่งแสนก่อนอื่นเลยมีเลขศูนย์กี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งแสนจะมีเลขศูนย์ห้าตัวนะคะอ่าเป็นจำนวนหกหลักนั่นเองนะคะต่อจากคลิปวิดีโอเมื่อกี้ที่เราเรียนไปจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะคะอ่าใครที่ยังไม่ได้ทำการบ้านสำหรับคลิปวิดีโอนั้นนะคะก็ให้นักเรียนกลับไปทำด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะมีการบ้านนะคะมาให้นักเรียนฝึกทำเรื่อยๆนะคะว่านักเรียนดูคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนแล้วนักเรียนจะเข้าใจหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเนื้อหากันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหานะคะนักเรียนต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะว่าถ้าเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถเขียนตัวเลข ฮินดูอาราบิกนะคะตัวเลขไทยและตัวหนังสือได้อ่า หลายคนเขียนได้นะคะอ่าอันนี้มาอีกแล้วจำได้ไหมคะเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรคะเขาเรียกว่าลูกคิดนะคะเป็นลูกคิดแต่ละหลักอ่ามีหลักอะไรบ้าง หลักหมื่นพันอันนี้หลักร้อยสิบหน่วยนะคะแล้วเราก็จะนับลูกคิดแต่ละลูกนะคะว่า นับแต่ละหลักแต่ละแถวว่ามีกี่หลักนะคะอ่า หนึ่งสองสามสี่อ่าสี่แล้วก็เติมเลขสี่ไว้ต่อมาหลักพันหลักพันมีเท่าไหร่คะนักเรียนหลักพันนับช่วยคุณครูหน่อยค่ะหนึ่งสองสามสี่อ่าแล้วก็เติมอ่าต่อมาหลักร้อยอืมเยอะอยู่นะนับช่วยกันหน่อยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หกนั่นเองแล้วเราก็เติมหกในหลักร้อยต่อมาหลักอะไรคะนักเรียนหลักสิบนะคะอ่ามีเท่าไหร่คะมีอยู่สองเราก็เติมเลขสองลงไปอ่าหลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ มีสามเราก็เติมเลขสามอ่ามีเลขสี่ สี่ หก สอง สามเราจะอ่านจำนวนนี้ว่าเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะนักเรียน อ่าหลายคนตอบได้หลายคนตอบยังไม่ได้นะคะอ่ะ สี่อยู่ในหลักหมื่นสี่หมื่นสี่พันหกร้อย สองสิบมีไหมคะสองสิบมีไหมคะไม่มีเราต้องอ่านว่ายี่สิบยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามนั่นเองนะคะอ่า นี่จากรูปเมื่อกี้นี้นะคะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรอ่าได้แบบนี้เลยโดยเราจะใช้เครื่องหมายจำได้ไหมคะว่าเครื่องหมายอะไร อ่าในภาษาไทยก็มีเครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายเนี่ยค่ะที่คั่นตัวเลขอยู่เรียกว่าเครื่องหมายจุลภาคนะคะ จะนับจากข้างหลังจากหลักหน่วย มาสามแล้วก็ใส่เครื่องหมายหนึ่ง สอง สามแล้วก็ใส่เครื่องหมายจุลภาคคั่นเราจะได้ดูง่ายว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนอะไรนะคะ ต่อมาตัวเลขไทยเขียนได้อย่างไร เขียนได้แบบนี้นะคะ ต่อมา อ่านว่า สี่หมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสาม นะคะไม่มีสองสิบสามนะคะนักเรียนยี่สิบสามนะคะอ่า ต่อมายังไงคะนักเรียน หลักแสนอ่ามีเพิ่มมาหนึ่งหลักแล้วหลักแสนมีกี่จำนวนคะอ่าไม่มีนะคะทีนี้มาดูหลักหมื่นหลักหมื่นมีเท่าไหร่คะโหเยอะมากเลยช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าแล้วก็สิบอ่าสิบหมื่น ไม่มีนะคะอ่าหลักหมื่นมีอยู่สิบ ในทางคณิตศาสตร์จะไม่มีสิบหมื่นนะคะอ่า จะเขาจะสิบหมื่นนั้นจะมีค่าคือหนึ่งแสนอ่ะจากรูปแรกนะคะจะกลายมาเป็นรูปที่สองถ้ามันเป็นสิบอ่าปกติตัวเลขหนึ่งหลักเราจะเขียนตัวเลขสองตัวลงไปได้ไหมคะไม่ได้เราเขียนไปได้แค่หนึ่งอ่าเพราะฉะนั้นมันก็จะมาอยู่ในหลักถัดมาคือหลักแสนเพราะฉะนั้นนักเรียนจำไว้ดีๆนะคะสิบหมื่นคือหนึ่งแสนหรือเท่ากับหนึ่งแสนนั่นเองค่ะ ต่อมาลูกคิดอีกแล้วค่ะหลักแสนมีไหมคะ ไม่มีอ่าเรามาดูหลักหมื่นหลักหมื่น มีกี่ลูกคะลูกคิดสองอ่ะต่อไปหลักพัน เท่าไหร่คะนักเรียนหลักพันมี สามต่อไปหลักร้อยมีเท่าไหร่ไม่ชัวร์ขอนับให้แน่ใจก่อนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าไม่แน่ใจให้เรานับนะคะอ่า ห้า ต่อไปหลักสิบ มันไม่มีเลยค่ะ ไม่มีหลักสิบคือเลขอะไรคะ ถ้าไม่มีเลยก็คือเลขศูนย์นั่นเองค่ะ อ่า หลักหน่วย หลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ ไม่แน่ใจอีกแล้ว ขอนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด หลักหน่วยมีแปดนั่นเอง นักเรียนคิดว่าจำนวนนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ อ่า เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ ให้นักเรียนตอบก่อน เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ อ่า หลายคนตอบได้แล้วนะคะ สองหมื่น ยังไงต่อคะ สองหมื่น ตามด้วยหลักพันคือ สามพัน ตามด้วยหลักร้อยคือ ห้าร้อย อ่ะ ตามด้วยหลักสิบคือศูนย์ เราจะข้ามไปนะคะ อ่า ก็จะกลายเป็นแปดหน่วยนั่นเองนะคะ เวลาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ เราก็จะเป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อยแปด นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายจุลภาคเด็ดขาดนะคะ เพราะในเวลาตอนที่เราเรียนช่วงชั้นที่ผ่านมาคุณครูก็เน้นย้ำเรื่องนี้เสมอเลยนะคะ ใส่ให้ถูกตำแหน่งด้วยนับจากข้างหลังนับนับจากหลักหน่วยมาสามนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่เครื่องหมายเลย ตัวเลขไทยเขียนได้แบบนี้นะคะ ตัวหนังสืออ่านว่า สองหมื่นสามพันห้าร้อยแปด นั่นเองค่ะ ต่อมาลูกคิดอีกแล้ว หลักแสนมีไหมคะอ่ะไม่มีเราข้ามมาที่หลักหมื่นเลยโอ้โหเยอะมากเลยช่วยคุณครูนับหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า หลักหมื่นมีอยู่เก้าเราก็เติมเลขเก้าลงไปนะคะ ต่อมาหลักพันมีเท่าไหร่คะ บางคนตอบได้เลยนะคะ หลักพันมีสาม หลักร้อยมีเท่าไหร่คะ มีหนึ่งนั่นเอง หลักสิบมีเท่าไหร่คะ ค่ะ เพื่อความแน่ใจเราจะมานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า มีแปดเราก็ใส่เลขแปดลงไป หลักหน่วยมีเท่าไหร่คะนักเรียน แน่นอน หนึ่ง อ่า ต่อมานักเรียนคิดว่าจำนวนนี้เรียกว่าอ่านว่าอะไรคะ ให้นักเรียนตอบในใจก่อนที่คุณครูจะเฉลยนะคะ เรียกว่าจำนวนอะไรคะนักเรียน อ่า เวลาเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกเราก็จะเขียนตัวเลขมาเรียงกันห้ามลืมใส่เครื่องหมายอะไรนะ จุลภาค เด็ดขาดนะคะตัวเลขไทยก็เขียนได้แบบนี้เวลาอ่านอ่านอย่างไรตัวหนังสือจำนวนนี้อ่านว่า เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะหลายคนจะอ่านว่าจะลงท้ายด้วยเห็นลงท้ายด้วยหนึ่งก็จะอ่านว่าแปดสิบเอ็ดอย่างนี้ไม่ถูกนะคะต้องอ่านว่าเอ็ดอะไรที่ลงท้ายด้วยเอ็ดที่หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งอะไรที่ลงท้ายด้วยหนึ่งเราจะอ่านว่าเอ็ด นะคะอย่างเช่นสิบเอ็ดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเอ็ดอ่าเก้าสิบเอ็ดอย่างนี้นะคะเราจะไม่อ่านว่าหนึ่งนะคะอันนี้สำคัญเหมือนกันจำไว้นะคะต่อมาตัวเลขต่อมาลูกคิดต่อมาหลักแสนไม่มีอีกแล้วอ่าเราก็จะข้ามมาที่หลักหมื่นคือเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะสองต่อมาพันคือเลขอะไรคะ อ่านับหน่อยนับช่วยคุณครูหน่อยค่ะ พันคือเลข เท่าไหร่คะอ่าเก่งมากเจ็ดอ่าต่อมาหลักร้อย ก็คือเลข สอง สองร้อยนั่นเองสิบ มีเท่าไหร่คะมีกี่ลูกมีกี่ลูกคิด สามก็คือสามสิบหน่วยมีเท่าไหร่คะ เพื่อความแน่ใจถ้าไม่แน่ใจตรงไหนให้เรามานับนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ากลายเป็นห้านะคะนักเรียนคิดว่าตัวเลขถ้าเอามาเรียงต่อกันจะอ่านว่าอย่างไรคะอืมหลายคนตอบได้อย่างรวดเร็วเลย สองเจ็ดสองสามห้าก็คือสองหมื่น เจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้านั่นเองเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกได้แบบนี้ตัวเลขไทยได้แบบนี้ตัวหนังสือก็อ่านว่า สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบห้า นะคะอ่าต่อมาตัวอย่างต่อมาลูกคิดเหมือนเดิมคุณครูจะไม่นับแล้วนะจะให้นักเรียนเป็นคนนับคุณครูจะเป็นคนเฉลยว่านักเรียนจะนับถูกหรือเปล่าหลักแสนไม่มีทำยังไงคะข้ามมาที่หลักหมื่นอ่ามีกี่หมื่นคะ กี่หมื่นเอ่ย อ่าแปดหมื่นนะคะต่อมาหลักพันสีเขียวลูกคิดสีเขียวมีเท่าไหร่คะกี่พันคะ มี สี่พัน อ่า หลักร้อย อ่า หลายคนเห็นสังเกตเห็นว่าหลักร้อยมากกว่าหลักพันอยู่หนึ่ง แสดงว่าต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขห้านะคะ หรือห้าร้อย ต่อมาหลักสิบ อ้าว มันเพิ่มมาอีกหนึ่งอีกแล้ว ก็ต้องเป็นเลขอะไรคะ หกสิบ อ่า เลขหกนั่นเอง หลักหน่วยมีเท่าไหร่คะ มีสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เราเรียกว่าอะไรคะ จำนวนเท่าไหร่คะ อ่า แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสองนั่นเอง เขียนเป็นตัวเลขอาราบิกแบบนี้ ถ้าไม่ใส่เครื่องหมายจุลภาค ถือว่าผิดทันทีนะคะ ต้องใส่ อ่า ต่อมาเขียนเป็นตัวเลขไทยได้แบบนี้ เขียนเป็นตัวหนังสืออ่านว่า แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบสอง นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนเข้าใจการจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสนแล้วนะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสอง หน้า แปด ถึงหน้า เก้า นะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ อ่า แล้วค่อยเอามาส่งคุณคุณครูพร้อมกันในวันที่เปิดเรียนได้ตามปกตินะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณรูปภาพจากสสวทเหมือนเดิมนะคะอ่า นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านให้คุณครูนะคะ และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะให้นักเรียนมีประโยชน์ต่อนักเรียนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ